EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงมุม attack angle นะครับใครที่มีปัญหาตีเสยตีงัดนะครับต้องดู EP นี้ครับ อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้พี่นักกอล์ฟเนี่ยตีไม่ได้ระยะนะครับทั้งๆที่เราก็ออกแรงดีแล้วขับ head speed ก็เร็วแล้วนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงตีไม่ได้ระยะสักทีเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่เราตีเหล็กนะครับในมุมที่มันเป็นมุมเสยที่เราเรียกว่า scoop นะครับทำให้องศาของหน้าไม้เนี่ยเขาหงายขึ้น หมายความว่าต่อให้มีความเร็วผ่านเท่าไหร่ยิ่งเร็วเท่าไหร่ แต่ก็มุมปะทะเนี่ยถ้าเกิดมันลงมาในมุมเสยนะครับยังไงเราก็ปั่น spin ขึ้นไปบนฟ้าก็คือลูกมันค่อนข้างที่จะโด่งนะครับฉะนั้นเราเลยค่อนข้างที่จะอยากให้แนวสวิงของเหล็กเนี่ยเป็นมุมกดที่เราเรียกว่ามัน sharp lean forward ที่มีการ compress ลูกลงไปนะครับทีนี้แล้วปัจจัยอะไรล่ะที่มันทำให้เกิดการเสยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดมุมเสยเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการไม่หมุนผ่านลูกกอล์ฟนะครับหมายความว่าในช่วงที่เราเข้าปะทะแล้วเนี่ยหน้าอกเรานะครับหยุดเคลื่อนไหวก็คือกลายเป็นว่าหน้าอกนิ่งนะครับแล้วก็มีการทิ้วตัวไปทางขวามี right side bend ที่อาจจะเยอะเกินไปนะครับไหล่ซ้ายขึ้นสูงแบบนี้นะฮะแล้วส่วนใหญ่แล้วพออยู่แบบนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะถ่ายทุกอย่างไปทางซ้ายได้เนาะไอตัวน้ำหนักของไม้เนี่ยก็จะถูกปล่อยลงมาเราจะเห็นไหมครับว่าตัวมือของเราเนี่ยจะมา release อยู่แถวๆขาขวา ซึ่งถ้าเกิดว่ามือเรา release อยู่ขาขวาแบบนี้นะครับแน่นอนเลยว่า องศาของหน้าไม้เนี่ยเขาก็จะหงายขึ้นลองดูด้านข้างนะฮะจุดเช็คก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรา downswing ลงมาแล้วเนี่ยแล้วหน้าอกนะครับยังคงชี้เข้าหากล้องอยู่แบบนี้นะครับก็คือชี้ไปทางขวาอยู่แบบนี้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเรามีการปะทะเข้าบอลนะครับโดยที่อกไม่ขยับต่อสะโพกไม่ขยับต่อนะครับเราจะเห็นว่าไม้เนี่ยเขาจะต้องถูกปล่อยลงมาในมุมเสย ซึ่งมันอาจจะ inside out เนี่ยนะฮะก็คือมันมีอาการ inside out ถูกต้องแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ขยับหน้าอกเข้ามันก็เลยกลายเป็น inside out ในลักษณะที่มันงัดเราลองตีดูนะครับถ้าเกิดว่าผมตั้งใจเลยที่จะเข้ามาในมุมแบบเมื่อกี้ เราลองดูนะครับ attack angle เนี่ยเขาจะขึ้นว่ามันบวก 0.4 องศา นั่นหมายความว่า attack angle เนี่ยมันมีการงัดขึ้นมา 0.4 องศานะครับซึ่ง attack angle ที่ดีเนี่ยในการตีเหล็กมันควรจะต้องติดลบโดยเฉพาะเหล็กสั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องลบเยอะหน่อยนะครับลบ4ลบ5ลบ6ก็ว่าไปฉะนั้นนะครับต่อให้ผมตั้งใจตีเร็วหรือว่าแรงขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมุมปะทะของผมเนี่ยอยู่ในมุมแบบนี้ก็คือมุมเสยแบบนี้นะครับ ผมก็จะเสียระยะไปค่อนข้างเยอะอยู่ดีครับแบบฝึกนะครับนอกจากที่เราจะฝึกถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายแล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้ attack angle มันลงมาแล้วนะครับเราจะต้องทำการหมุนลำตัวเข้าหาลูกด้วยนะครับเพราะว่าต่อให้เราถ่ายน้ำหนักมาแต่ถ้าตัวไม่หมุนเนี่ย มันก็ต้องมาเบรกในช่วงเข้าปะทะอยู่ตรงนี้อยู่ดีนะครับฉะนั้นผมอยากจะ backswing ขึ้นมาให้มือนะครับ downswing ลงมาอยู่แถวๆสักประมาณระดับเข็มขัดละกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะหมุนสะโพกนะครับน้ำหนักมาแล้วหมุนสะโพกไปทางซ้ายนะครับและหมุนลำตัวไปทางซ้ายของเป้านะฮะพร้อมที่จะปล่อยไม้เข้าไปหาลูก ในลักษณะนี้ จะเห็นนะครับว่าในช่วงที่เข้าปะทะเนี่ยจะไม่มีการหยุดกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่ง เช่น พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บอยู่ดีหยุดปุ๊บแล้วก็ตุ้มทิ้งลงมา ผมอยากจะเห็นเขาปึ้งผ่าน ผ่านครับ ทุกอย่างจะต้องผ่านเข้าหาลูกกอล์ฟครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา downswing ลงมาแล้วนะครับ แล้วมาหยุดแถวระดับเข็มขัดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเปิดสะโพกน้ำหนักเคลื่อนมาทางซ้าย เปิดสะโพกแล้วหมุนลำตัวผ่านลูกนะครับ แล้วปล่อยให้ไม้เขา release เข้าไปหาลูกนะครับ เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ เราเห็นไหมครับว่า attack angle เนี่ยตอนนี้ไปลบ 5.8 เลยนะครับ ก็แสดงว่ามีมุมปะทะที่มันกดขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้พยายามที่จะแบบไป compress หรือว่าพยายามที่จะไปออกแรงอัดลงไปที่พื้นนะครับ เพราะว่ายิ่งไปออกแรงอัดเนี่ยยิ่งเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ฉะนั้นมุมกดตรงเนี้ยมันจะเกิดจากมุมปะทะที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เกิดจากการหมุนลำตัวที่ถูกต้องครับ ก็ฝากพี่นักกอล์ฟไปลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ ลองสังเกตนะครับว่ามุมปะทะที่เราเข้าเนี่ยมันเป็นแบบที่ผมพูดอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ลูกที่ออกไปเนี่ยมันโด่งเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราทำดริลนี้เนี่ยพี่ๆนักกอล์ฟจะสังเกตว่าลูกจะออกไปค่อนข้างต่ำลงนะครับ ยังไงไปลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ เราไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ